โอ้ สวัสดีเนาะครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวอีสานเนาะ มื้อนี้เฮากะ นี่ล่ะพี่น้อง ข้าวเช้า ข้าวเช้าจะเกือบเที่ยง ว่าเป็นเที่ยงแล้วบ่ <laughs> กินข้าวเช้าว่าซั่น เที่ยงกว่าแล้วว่าซั่น ยายเราว่า เพิ่นกะเข้าไปซื้อของในเมืองมาเนาะ มันจะกลับมา คั่วแมงจีซอนกับย่างเนื้อพี่น้อง กับแจ่วหั่นตั๋ว มีหยังหลาย อยากถ่ายแมงจีซอนนั่นล่ะพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ คั่วแมงจีซอน ใส่น้ำมันจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันหอมๆ กรอบๆ แหน่จักหน่อย แล้วก็รสดีเท่านั้นแหละ แมงจีซอนก็ไปขวดกับพ่อเราล่ะ ก็ได้พอคั่วอยู่ล่ะ รสดีมาขวนอยู่พี้ ไป เข้าไปใส่จานปึ๊บแล้วล่ะกัน ตัวนี้ตัวใหญ่อวบๆ แต่เสียวมันเป็นตอเนาะพี่น้อง มันฮ้องดีๆจังซี่ล่ะมันเป็นตอยามมื้อเช้าขันว่าซั่น
ฝันดีหาวมันยัง
เออ
เอาไปเปิดเถอะ อ่ะ
เดี๋ยวก็เริ่มยาวคักแล้ว พอต่อแล้ว ไปแล้วครับผม แล้วพี่น้องกับข้าวมื้อนี้ง่ายๆ ย่างเนื้อกับแจ่วบีกับคั่วแมงจีซอนตัว ซิมแมงจีซอนก่อนนะ
รอผักกาดนี่ยังลวกหมดผักกาดเพิ่น
แช่ตู้ไว้เด้ มันเย็นคัก แมงจีซอนพี่น้องเอ้ย หอม
กินข้าวก่อนว่ะ โอ้ มันได้กินแล้วบัดนี้
เนาะครับผม มื้อนี้ก็ โอ้ อากาศหนาวครับ มื้อเช้านี้ เบิ่งอุณหภูมิในโทรศัพท์
จากตี 1 ฮอดตี 3
9 องศาเนาะพี่น้อง หนองบัวลำภูเนาะ 9 องศาเลยเมื่อคืน เด้อ เบิ่งมื้อเช้า เบิ่งตอน 7 โมงเช้าเนาะ เบิ่งอุณหภูมิ ได้อาบน้ำตะเว็นแล้ว ว่าอาบน้ำตะเว็นก็อาบบ่ได้แล้ว แมงจีซอนเนาะพี่น้อง มันเป็นไร
อยู่ไส อยู่ไสก็พากันนอนอยู่เต็นท์กับเขียดอยู่ เอาเบิ่งอยู่ไสก็ได้
กล้องหน้ามันสิบ่ชัดแน่เนาะ
พากันกางเต็นท์กับขอบกับเขียดอยู่แถว
มัน
อยู่แถว
ย่างเนื้อ เดี๋ยวกินเพีย ปวด บ่ยอมถอดหมวกเลยว่ะ
มาโพสต์ ปาไปกินข้าวเฮียนเลย
ลืมตัวคือว่าติ เฮ็ดกับข้าวจนแล้วคือว่า
ได้แล้ว หลังจากหมอแบตมันบ่ถอด อันนั้น ขนาดแจ้งๆ ก็ได้
นั่นเดี๋ยวหมอแบตคาหัวอยู่บ่เลย
หมอแบตคาหัวจุโลอยู่ดิ ได้ถามหาได้ ตอนว่าเขาหากองหัวไว้บ่
น่ากินที่สุด
อืม เผ็ดแล้ว อยากแง่ลิ้นไหม
อืม บ้า มันจะมัน บ่เคยมีแนวเทียม
มันก็หากินแล้วแค่
อืม
โอ้แซ่บดีเด้อพี่น้อง มัน
มันก็คือจิ้งหรีดนะ จิ้งหรีดนี่ว่ามีแนวกิน
ข้างในก็บ่มีขี้บ่มีหยังบ่มีกลิ่นหยังเลยมีแต่ความมันซื่อ
เกี่ยวของนั่นเลย งานมันกลางป่า นี่นะ
เนาะครับผมมากินข้าวกัน เช้า
กลุ่มตั้งนั้นแตกครึ่งติ
เช้าวันที่2
ขึ้น
มกรา 2564เนาะ
ปีใหม่เขาก็ได้สองมื้อ
เห็นบ่เฮียนอันไอ้ที่นั่ง จอดรถกลับลาวเขาก็นั่งกินปีใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
หมา
บ่าวอีสานเนาะครับผม
เทศออก
ต่อไปเราจะพาไปเฮ็ดหยังกะ
ซุ
กดติดตามไว้เนาะครับผม ครับคลิปนี้สวัสดีเนาะครับผม
กดแค่เหลิม